สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2565 นะครับผมก็ผ่านพ้นไปสำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมก็คือวันที่ 19 สิงหาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นสำหรับคนใหม่หรือว่าคนเก่านะครับผมที่จะประสงค์ในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับการใช้โครงการคนละครึ่งเฟส5เนี่ยนะครับผมก็ดำเนินการนะครับวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันกันนิดนึงว่าสำหรับคนเก่าทำถึงขั้นตอนอะไรนะครับผมที่ถือว่าเป็นขั้นตอนสำเร็จแล้วก็รอนะครับผมนะในการใช้งานในวันที่ 1 กันยายนนะครับรวมไปถึงคนใหม่ด้วยนะท่านจะต้องดำเนินการได้รับ SMS หน้าตาแบบไหนแล้วท่านจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันนะครับนะคู่ขนานเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของคนเก่าก่อนนะครับคนเก่าหมายถึงอะไรหมายถึงท่านเนี่ยนะครับดำเนินการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 4 มาก่อนแล้วแล้วก็มีการนะครับเริ่มในส่วนของนะครับเกี่ยวกับการยืนยันการใช้สิทธิ์นะตั้งแต่เมื่อวานคือวันที่ 19 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็นู่นแหละฮะกดถึงยาวๆถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับทีนี้หลายท่านก็อาจจะยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราทำเนี่ยนะครับปรากฏแบบนี้นะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันล่าสุดหรือยังแล้วมันพร้อมใช้หรือไม่นะฮะมาดูกันนิดนึงนะครับสำหรับกลุ่มเก่านะครับผมที่ดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนสำเร็จที่ปรากฏแบบนี้แล้วก็นะครับมาดำเนินการนะครับกดนะในเรื่องของแบรนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งนะครับแล้วก็มีการกดยืนยันต่างๆจนปรากฏหน้าตาแบบนี้ซึ่งเป็นหน้าตาสุดท้ายนะครับของการกดยืนยันก็คืออะไรครับโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับอันเนี้ยนะก็ถือว่าท่านเนี่ยดำเนินการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตแบ่งปันแล้วก็อัปเดตตามนี้นะเพราะฉะนั้น ในส่วนของนะครับข้อมูลที่เราจะใช้ได้ต่อไปก็คือรอวันที่ 1 กันยายนนะครับผมที่จะมีปรากฏแบบนี้คืออะไรครับใครที่ปรากฏแบบนี้เนี่ยนะครับหรือแสดงแบบนี้ได้คืออะไรครับวันที่ 1 กันยายนเนี่ยท่านจะต้องเติมเงินใช่ไหมครับเข้าไปก็คือการกดเติมเงินเข้า G Wallet แบบนี้วิธีการเติมเงินก็ไปดูนะในส่วนของช่องเราได้ทำนะครับเป็นแนวทางละท่านก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าไปก่อนเมื่อเติมเงินเข้า G Wallet ตรงนี้นะครับก็จะปรากฏตรงนี้นะครับนะแสดงอยู่ใน Wallet ของเราว่าท่านเติมไปเท่าไหร่นะครับตัวแสดงตรงนี้คือเงินของเราและเมื่อวันที่1นะครับกันยายนเวลา 6 โมงเช้านะครับท่านเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังกดปุ่มนะครับแบรนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งนะครับแล้วกดตรงนี้นะฮะใช้สิทธิ์มันก็จะมาปรากฏหน้าต่างหน้าตาแบบนี้เลยก็คือนะครับสิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% ไม่เกินวันละนะครับ150 บาท หรือว่าสูงสุดในการใช้เนี่ยไม่เกิน800 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ ตรงนี้ให้ท่านเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าสิทธิ์นะครับที่เขาปรากฏแสดงอยู่800เนี่ย เวลาท่านใช้นะครับในเรื่องของโครงการของรัฐต่อ1วันเนี่ยเขาก็มีลิมิตนะครับให้จ่ายสูงสุดนะครับของรัฐช่วยจ่ายนะ150 บาทแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะท่านก็จะใช้จ่ายเงินเราเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะใช้ได้หมดเลยแต่ว่าเงินรัฐเขาจะช่วยวันละไม่เกิน150 บาทแล้วก็ตลอดระยะเวลาโครงการเนี่ย800 บาทนะครับผมทีนี้หลายท่านก็ถามว่าไอ้800เนี่ยมันสามารถใช้นะครับภายในเดือนเดียวจบได้ไหมคือจบเดือนกันยาได้ไหมได้ครับท่านใช้ต่อเนื่องไปก็คำนวณไปถูกไหมนะครับ150 บาทหารนะครับ800เนี่ยมันจะตกกี่วันถูกไหมฮะนะครับก็ภาพประมาณนั้นนะครับก็สามารถใช้ได้อ่ะ วันนี้ตั้งใจบอกว่า คนเก่าถ้าขึ้นปรากฏนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับสามารถใช้ได้วันที่1กันยายน2565อันนี้ก็คือว่าเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับรอเติมเงินแล้วก็ใช้งานณวันที่1กันยายนเป็นต้นไปนะครับภายใน14วันท่านต้องใช้ก่อน1ครั้งนะครับอันนี้เน้นย้ำกันนิดนึงสำหรับคนเก่านี่ไม่น่าห่วงเพราะว่าท่านรู้วิธีการนะครับผมเอาละภาพประมาณแบบนี้นะครับยังไงใครที่ขึ้นโครงการนะครับคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่1กันยายน2565ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับรายงานตัวนิดนึงใต้คลิปนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับทีนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันต่อเนื่องสำหรับคนใหม่นะครับที่ท่านดำเนินการลงทะเบียนนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็คือวันที่19นะครับสิงหาคมตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าก็แน่นอนครับช่วงบ่ายๆนิดๆนะก็มีในส่วนของการลงทะเบียนครบตามจำนวนเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ท่านจะต้องนะครับทำการรอดูกันต่อก็คืออะไรครับ SMS นะครับที่จะแจ้งยืนยันนะครับแจ้งมาทางไหนแจ้งมาทางเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่ท่านลงไว้ในเว็บไซต์นะครับผมภายในระยะเวลา3วัน บางท่านนะครับอาจจะได้ตั้งแต่เมื่อวานหรือวันนี้อาจจะเริ่มวันนี้เนี่ยเริ่มมีการที่จะได้รับ SMS แล้ว SMS เนี่ยจะมีหน้าตาประมาณไหนนะครับผมก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับก็คือว่า ลงทะเบียนสำเร็จโปรดใช้สิทธิ์นะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเริ่มวันที่1กันยายน 2565 นะครับก็ใครได้ SMS ปรากฏแบบนี้สิ่งที่คนใหม่ต้องทำต่อคืออะไรนะย้ำอีกครั้งนะครับ SMS ยืนยันนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับลงทะเบียนสำเร็จโปรดใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเริ่มวันที่1กันยายน 2565 นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะที่แจ้งกันให้ทราบนะครับเมื่อคนใหม่ได้รับ SMS แล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อคือต้องไปติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังอันนี้แหละครับผมที่จะทำให้ท่านเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าท้าทายความสามารถของท่านนิดหนึ่งการติดตั้งไม่ยากความยากอยู่ก็คือเกี่ยวกับการผูก G-Wallet แล้วก็การยืนยันตัวตนนะอันนี้สำคัญนะครับท่านก็ไปดำเนินการครับยืนยันตัวตนรูปแบบของการยืนยันตัวตนหลังจากติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก็มี2แบบ แบบแรกก็คือนะครับทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next อันนี้โอ้โหง่ายสุดละถ้าใครมีนะครับในเรื่องของบัญชีหรือแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ก็เลือกรูปแบบที่1นะครับอันนี้ไม่ต้องไปสแกนใบหน้าไม่ต้องไปนะครับยืนยันที่ตู้นะ ATM กรุงไทยสีเทาอะไรเงี้ยนะครับส่วนใครไม่มีก็ทางเลือกเดียวครับก็คือการสแกนใบหน้าวัดกันเอาครับว่าท่านจะสแกนผ่านได้ง่ายหรือยากนะครับถ้ามันยากก็จะต้องไปที่ตู้ ATM สีเทานะของธนาคารกรุงไทยหรือติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยอันนี้ก็ขอให้โชคดีสำหรับในเรื่องของกระบวนการยืนยันตัวตนแล้วก็ผูกบัญชี G-Wallet นะครับในเรื่องของขั้นตอนที่3นี้สำหรับกลุ่มใหม่นะครับแต่ว่าส่วนมากนะครับถ้าเรานะมีเขาเรียกว่าทำการสแกนใบหน้าเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันยากซะทีเดียว บางท่านก็แป๊บเดียวเนี่ยสแกนผ่านเลยนะครับก็ดูคำแนะนำในส่วนของการสแกนใบหน้านะครับเวลาสแกนใบหน้าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยสแกนมือนิ่งๆอะไรเงี้ยต้องมือนิ่งแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะสำหรับคนใหม่นะครับก็คือใช้ขาตั้งกล้องทำการตั้งแล้วก็นะครับขยับใบหน้าของเราช้าๆซึ่งมันจะมีสถานะปรากฏที่อยู่จอโทรศัพท์ของท่านเลยว่านะครับเอาเข้าเอาออกอะไรเงี้ยนะครับผมนะยิ้มอะไรเงี้ยนะครับให้ใบหน้ามันมีขยับบ้างนะครับแล้วก็สังเกตสำหรับในเรื่องของการที่หลายท่านสแกนบัตรประชาชนไปแล้วดูใบหน้าของท่านนิดนึงว่าใบหน้าที่อยู่ในส่วนของอะไรครับบัตรประชาชนกับใบหน้าปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีความละม้ายคล้ายคลึงกันหรือไม่อย่างไรอันนั้นก็จะเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าจะทำให้สแกนยากหรือง่ายอะไรเงี้ยนะครับก็ขอให้โชคดีครับขอให้ผ่านแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นลองแล้วไม่ผ่านก็ลองไปที่นะครับยืนยันตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมายืนยันก็คิดว่าไม่น่าจะเกินความสามารถนะครับ เมื่อผ่านขั้นตอนที่3คนใหม่ทำไงต่อครับนะครับก็จะต้องมีการเริ่มใช้สิทธิ์ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์วันที่1กันยายนอย่าลืมเติมเงินนะครับผมนะอย่างที่บอกครับเมื่อเติมเงินแล้วถึงจะใช้สิทธิ์ได้นะครับเอาละนี่ก็เป็นลักษณะนะครับที่จะมาอัปเดตสำหรับในเรื่องของกลุ่มใหม่นะครับที่ท่านจะต้องดำเนินการได้รับข้อความแบบนี้ก่อนถึงจะต้องดำเนินการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ นะครับยืนยันต่างๆนะภาพเป็น step ประมาณแบบนี้นะครับถ้าท่านดำเนินการตามแบบนี้เนี่ยก็ไม่น่าพลาดสำหรับในส่วนของอะไรครับเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส5นะครับเอาละทีนี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันต่อเนื่องนิดนึงสำหรับนะฮะคนใหม่อาจจะไม่เห็นว่าเฮ้ยวิธีการใช้งานเนี่ยนะครับผมมันใช้อย่างไรสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับผมนะมาดูกันนิดนึงนะครับขออนุญาตเริ่มจากหน้านี้นะสำหรับคนใหม่นะครับหน้านี้จะปรากฏอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยววันที่1กันยายนเนี่ยนะครับท่านจะเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังบัญชี G Wallet นะครับกดนะฮะในเรื่องของการใช้สิทธิ์ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับก็มีในเรื่องของการแสดงอะไรบ้างเริ่มจาก800นะครับสิทธิ์คนละครึ่งคงเหลือ800อันนี้คือเขาจะแสดงในกรณีที่ท่านใช้จ่ายในแต่ละวันเนี่ยนะครับผมมันก็จะถูกลบสมมุติเราใช้วันที่1 150 บาทใช่ไหมครับ800เนี่ยนะครับนะก็จะปรากฏในวันที่2ก็คือ800ลบ150 บาทนะครับก็เหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับเหลือที่นะครับ650 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะตรงนี้ก็650 บาทมันจะถูกนะครับลดไปตามวันที่ท่านใช้นะอันนี้ก็คือเป็นยอดภาพรวมนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับลงมาเขาบอกว่าเป็นการแสดงข้อความเตือนกรุณาใช้ครั้งแรกภายใน14 วันนับจากวันที่ได้รับสิทธิ์นะครับอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญนะครับผมถ้าไม่ใช้ภายใน14 วันก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับต่อมานะครับผมตรงนี้ก็คือแสดงมูลค่านะครับที่สามารถใช้ได้ต่อวันนั้นสมมุติว่านะครับช่วงเช้าท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนะจ่ายไปแล้วนะครับผมก็คือ50 บาทสมมุติก๋วยเตี๋ยวเนี่ย50 บาทเวลาท่านจ่ายเนี่ยนะครับมันคือจ่ายยังไงมันคือจ่ายก็คือของรัฐเนี่ยก็จะช่วยเท่าไหร่ครับ25 บาทเงินเราอีก25 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะสมมติทีนี้นะครับตัวนี้ก็จะเหลือ125 บาทมันก็จะปรากฏในการใช้ต่อวันนั้นนะครับก็ยังใช้ได้ในวันนั้น125 บาทอย่างนี้นะอันนี้ก็แสดงประมาณแบบนี้นะครับต่อมาปุ่มนี้ก็คือสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะครับเวลาเราไปร้านค้าเขาก็จะมีแอปพลิเคชันถุงเงินเมื่อเขานะครับนะได้รู้ว่าท่านใช้จ่ายอะไรเขาก็จะกดในส่วนของจำนวนเงินนะครับผ่านแอปถุงเงินของเขาแล้วก็จะมีในเรื่องของ QR barcode ท่านก็ต้องกดตรงนี้แหละครับไปสแกนนะครับของแอปพลิเคชันถุงเงินที่เขาทำบาร์โค้ดมาถูกไหมครับนะกดตรงนี้นะครับเราก็ไปสแกนนะครับต่อมานะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขช่วงเวลาของการใช้นะครับว่าสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยเขามีช่วงเวลาตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง 23.00 น.ในวันนั้นนะครับนี่ก็ให้รู้กันนะครับต่อมาครับร้านค้าในโครงการนี่สามารถที่เข้ามาแล้วก็ไปค้นหาได้ว่าเอ้ยร้านค้าเขาเข้าร่วมโครงการเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับสุดท้ายนะครับผมก็คือเรื่องของการตรวจสอบประวัตินะครับท่านดูซิ วันที่1กันยายนเนี่ยท่านใช้ไปเท่าไหร่วันที่2ใช้อะไรวันที่5กันยายนเนี่ยดูตรงนี้ดูประวัติการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งอันนี้คือหน้าตาภาพรวมสำหรับคนใหม่นะครับขออนุญาตแบ่งปันประมาณนี้เพราะว่าอาจจะไม่เคยใช้แล้ว เราจะต้องตรวจสอบหรือต้องรู้อะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันวิธีการใช้งานใช้แบบไหนนะครับทีนี้วิธีการใช้งานนะครับสำหรับคนใหม่นะคนเก่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าดูทบทวนกันได้สำหรับคนใหม่นะครับผมแน่นอนว่าวันที่1ครับท่านจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนการเติมเงินก็คือกดตรงนี้เหมือนเดิมนะทุกท่านไปดูคลิปที่เราทำไว้ในช่องได้นะครับเติมปุ๊บปรากฏเงินอยู่ตรงนี้แสดงว่านะครับวันที่1 6 โมงเช้าเนี่ยสามารถใช้ได้ละทีนี้ใช้ได้คือต้องทำอย่างไรสมมุติว่าท่านเดินไปในวันที่1เนี่ยนะไปตลาดนัดท่านก็ไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ละนะครับในร้านค้านั้นดูนิดนึงว่าร้านค้าเขาเข้าร่วมโครงการหรือไม่อย่างไรถามเขาก่อนนะใช้โครงการคนครึ่งได้ไหมหรือบางทีเขามีติดป้ายชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปซื้อปุ๊บสมมุติว่าวันนั้นเนี่ย เราเลือกของต่างๆนานานะครับมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ100บาท มูลค่า100บาทร้านค้าเขารู้แล้ว100บาทเขาก็จะมีการเอาโทรศัพท์ของเขาใช่ไหมครับทุกท่านร้านค้าเขาก็กดแอปถุงเงินเข้ามานะครับใส่มูลค่า100บาทนะครับเจน QR code ขึ้นมาปุ๊บก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขามี QR code มาเอาละทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยเป็นอะไรที่นะครับมันอาจจะท้าทายสำหรับนะใหม่ๆนะใครที่ใช้คนเก่าแล้วแต่นะเจอครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะสแกนหรืออะไรเชื่อมต่ออาจจะยากนิดหนึ่งนะครับในจุดของการสแกนตรงนี้ ร้านค้ายื่น QR นะครับโทรศัพท์ที่มี QR code ไหมท่านสิ่งที่ท่านต้องทำคืออะไรเข้าแอปเป๋าตังใส่รหัสอะไรเรียบร้อยมาหน้านี้กดตรงนี้ครับใช้สิทธิ์มาปรากฏหน้านี้นะครับท่านก็กดปุ่มตรงนี้เลยสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์เมื่อนะครับสแกนปุ๊บนะเราก็จะเอาไอ้ตรงนี้ไปทาบ QR ของถุงเงินของเขาก็จะได้แบบนี้ ไอ้ตรงทาบนี่แหละนะครับผมที่หรือสแกน QR ของถุงเงินนะฮะของร้านค้าเนี่ยไอ้ตรงนี้นิ่งๆนิดนึงนะนิ่งๆนิดนึงนะครับผมครั้งแรกอาจจะยากแต่ครั้งต่อไปเนี่ยง่ายละนะอะไรก็ช่างนะครับแรกๆยากจริงๆแต่พอรู้หลักรู้เหลี่ยมแล้วเนี่ยก็จะทำการนะครับสแกนตรงนี้ได้ง่ายเมื่อท่านสแกนนะฮะ QR ถุงเงินเรียบร้อยก็จะปรากฏแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ตัวอย่างเนาะท่านไปซื้อนะครับ200อันนี้ของจริงอย่างนี้เลยนะมูลค่า200ปรากฏในร้านนี้คืออะไร สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยเขาก็นะครับแบ่งจ่ายช่วยคุณละเงินรัฐเขาก็จะมาช่วย100แล้วก็ยอดเงินของคุณอีก100ถูกไหมนะครับเพราะนั้นในส่วนของข้อมูลเนี่ยนะครับก็จะดำเนินการระบุว่านะครับอันนี้คือสินค้าบริการ200บาทท่านก็สแกนนะครับยืนยันการชำระเงินก็ใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งรหัสตรงนี้คือรหัสผ่านเข้าเครื่องนะครับท่านนะใส่รหัสเรียบร้อยก็จะปรากฏแบบนี้ว่าทำรายการสำเร็จระบุวันที่นู่นนี่นั่นเวลานะครับสินค้าบริการ200สิทธิ์คนละครึ่งของรัฐจ่ายช่วยสมทบ 100 เงินเราที่ต้องชำระอีก100ถูกไหมนะครับเพราะนั้นยอดคงเหลือนะครับในตรงนี้นะที่บอกว่ารายวันเนี่ยเห็นไหมรัฐจ่ายไป100แล้วเพราะนั้นเวลาเรากลับมาดูหลังจากที่เราใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับมูลค่า200เนี่ยก็จะเหลือนะครับ50บาทตรงนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารัฐเขาช่วยจ่าย100บาทตรงนี้แล้วนะครับเงินเราสมมุติว่าเติมไป 2,000 ตรงนี้เรามาจ่ายตรงนี้100ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูยอดคงเหลือของเงินเราที่เติมไปเนี่ยก็จะเหลืออะไรครับ 1,900 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะ สำหรับคนใหม่ขออนุญาตแจกแจงภาพประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวไงใช้ไม่น่าจะติดขัดอะไรนะครับอาจจะแค่ลำบากในตรงนี้นะครับหรือหลายท่านบอกว่าอาจจะลำบากในเรื่องของการเติมเงินเข้าไปตรงนี้นะที่ใช้เงินเราอย่างนี้เป็นต้นก็ว่ากันไปนะครับเอาละวันนี้นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันภาพประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคนใหม่แล้วก็สำหรับคนเก่านะครับผมที่ต้องบอกว่าอยู่ในส่วนของนะครับการที่ยืนยันแล้วปรากฏหน้าต่างแบบนี้โครงการคนละครึ่งนะครับสามารถใช้ได้วันที่1กันยายน2565ถือว่าท่านดำเนินการสำเร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็แสดงความดีใจทั้งกลุ่มเก่าแล้วก็กลุ่มใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันสำหรับนะครับในวันที่1กันยายน2565ในการเริ่มใช้ครั้งแรกนะครับนะหลายท่านบอกว่าได้กินหมูกระทะแล้วก็โอเคนะครับผมก็ถือว่าอาจจะไม่มากนักแต่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของโครงการนี้นะครับผมนะผ่านมาถึงเฟส5แล้วนะครับผมหลายท่านก็อยู่กันยาวๆตั้งแต่เฟส1เฟส2เฟส3เฟส4จนมาถึงปัจจุบันนี้เฟส5สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือยอดเงินมันลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับหลายท่านก็ติดตามประมาณนั้นก็เป็นโครงการที่ดีนะครับก็ขออนุญาตชื่นชมนะในเรื่องของการที่มีโครงการช่วยกระตุ้นภาคเศรษฐกิจนะครับผมอาจจะไม่มากในเฟส5แต่ก็ถือว่าช่วยให้นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับมีสีสันในการใช้จ่ายแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของร้านค้านะครับที่เป็นร้านค้ารายย่อยต่างๆที่จะดึงดูดลูกค้าต่างๆด้วยนะครับผมก็หวังว่านะครับอาจจะมีเฟส6เฟส7ต่อไปนะครับยอดอาจจะครั้งหน้าอาจจะเหลือสักนะ400อะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมทุกๆท่านนะครับแล้วก็กำลังใจที่พิมพ์มาแบ่งปันกันนะครับยังไงถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไงก็พยายามที่จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนเรื่องเสียงนะครับผมก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณมากสำหรับใครที่อาจจะฟังแล้วดูเหนื่อยๆหน่อยนะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เหนื่อยนะพูดนะด้วยความสุขสนุกเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมโอเคนะครับยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ